ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยหัวใจ Pokemon Go และ Pokemon card game และโปเกมอนต่างๆครับผม <laughs> วันนี้หลายโปเกมอนเหลือเกินนะครับผม มาเจออีกครั้งหนึ่งครับกับการ์ด แบบ เขาเรียกว่าการ์ดชุดพิเศษหรือว่าอย่างไรก็ไม่รู้นะครับ อันนี้นะครับผมหน้าปกนะครับเป็นรูปของอีวุยนะครับ เจ้าการ์ดตัวนี้เนี่ยนะครับ มันมี หลายนะครับ หลายหน้าปกเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นนิมเฟียใช่ไหมนะครับนิมเฟียเนาะนะอีวีร่างนิมเฟียนะครับผม <laughs> fairy นั่นเองนะครับผมก็มาดูกันครับว่าข้างในเนี่ยครับจะมีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะผมมีใบเดียวนะ มีซองเดียวนะครับผมก็ลองซื้อมาดูนะครับผมราคาตัวนี้เลยเนี่ยนะครับ100 กว่าบาทครับแต่ว่าคุ้มค่าแน่นอนครับที่สำคัญครับการ์ดตัวนี้เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับผมนะเผื่อใครอยากได้มาซื้อต่อกันนะครับเผื่อเจอตัวแรๆนะ <laughs> ขายเอาตังค์ซะเลยโมโหนะครับมาดูกันครับว่าเราจะได้ตัวอะไรพิเศษหรือเปล่านะ นะครับผม วันนี้คลิปวิดีโอแยกมาให้พิเศษนะครับโอ้โหแน่นปึ๊กเลยครับเพื่อนๆ ข้างในเนี่ยนะครับแน่นปึ๊กเลยนะ มาถึงเจอเจ้าสล็อตก่อนเลยครับผม โอ้โหเจอสล็อตก่อนเลยนะ เดี๋ยวขอดูด้านหลังหน่อยนะครับนี่ครับด้านหลังเป็นโอ้โห มีอะไรโชว์หรือเปล่านะครับมีแท็กมีอะไรหรือเปล่านะไม่น่าจะมีนะครับผมเดี๋ยวผมแอบดูก่อนนะใบนี้เป็นอะไรนะครับผมแต่ว่าก่อนอื่นเลยครับ ต้องมาเปิดตรงนี้โชว์กันหน่อยครับว่ามีอะไรพิเศษนะ เจ้าสล็อตของผมนะครับตัวนี้ได้ไปเยอะแล้วนะแต่ว่ารอบนี้ครับเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับผมหน้าจอซูมให้หน่อยครับ โอ้โหนี่นะครับมีประมาณหลายใบอยู่นะครับโอ้เป็น10ใบได้นะครับเนี่ยครับเดี๋ยวขอซูมใกล้ๆหน่อยนะแม่มันไปจับภาพ ข้างในสนู่นนะครับผมโอ้โหเอาละครับนี่ครับหลายใบอยู่นะอ่ะมาดูกันครับ อ๋อเจ้าตัวนี้เป็นโค้ดนะครับนี่ครับข้างในเนี่ยนะครับจะเป็นโค้ดนะครับผมไม่แน่ใจว่าไว้ใช้ทำอะไรได้นะแต่ผมขออนุญาตเก็บก่อนนะครับไม่หงายให้ดูนะครับผมเอาละครับ มีโค้ดมีบาร์โค้ดนะมีรหัสด้วยนะครับนะครับแอบดูอยู่ข้างหลังกล้องนะครับผมมาดูกันครับว่าเราจะมีการ์ดอะไรพิเศษนะครับรู้สึกจะมีการันตีที่เป็นฟอยล์1ใบด้วยนะครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่าการันตีระดับ คลาสที่เป็นระดับ R ขึ้นไปหรือเปล่านะแฟบต่อไปครับโอ้โห อ่านไม่ออกครับเจ้าหญิงกระหล่ำของเรานั่นเองครับเพชรติลี่เหรอครับผมโอ้โห เพชรติลี่เหรอครับนี่ครับทำให้ตายเป็นซิสบอมด้วยนะครับอันนี้พออ่านออกครับผมพิคาชูนะ โอ้น่ารักเชียวครับพิกาจูนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม HP แค่60เองนะ โอ้เอาละครับถ้ากล้องไม่ชัดหรือว่าเบอร์อย่างไรต้องขออภัยด้วยนะครับโอ้โหตอนนี้ครับ พัมนะครับ พรัมคาโบใช่ไหมนะครับผมมันไปจับอยู่ข้างหลังนะโอ้โหเอาละครับพรัมคาโบเหรอครับเนี่ย คาบูนะ <laughs> ตัวต่อไปครับโอ้โหเป็นเจ้า นกฮูกของเรานั่นเองนะครับ เจ้ารับเฟรดใช่ไหม นะครับผม ต่อไปครับแฟบ โอ้โหเป็นเจ้าปูหินนั่นเองครับ ต่อไปครับแฟบโอ้โหเป็นเพนสีครับ <laughs> เป็นด้วงครับที่ผมยังไม่เห็นในแวงวิงวิงวังวังเลยครับเนี่ยไหนบอกว่าการันตีครับ โอ้โหจะเกลือแน่นอนครับวันนี้ครับนี่มี Energy 1ใบครับผม ยังไม่เจอการ์ดฟอยล์เลยนะครับโอ้น่าจะโดน หลอกแล้วครับผม <laughs> อิลิคัตเหรอครับผมโอ้เจ้าเพนกวินน้ำแข็งเลยเนี่ย ทำไมหัวมันเป็นอย่างนี้ครับ <laughs> เอาละครับแล้วก็ได้การ์ดเทรนเนอร์มาอีกหนึ่งครับโอ้โห เป็น Scroll of the Flying Dragon เหรอโอ้ใช้ประโยชน์ได้นะครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเก่งไม่เก่งอย่างไรครับแล้วก็เป็นปูหินร่างสองอีกครับหมดเลยครับไม่มี <laughs> ไม่มีอะไรแบบพิเศษให้เลยนะครับโอ้ในการ์ดชุดนี้นะ โอ้เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับดีด้วยครับที่สำคัญนะครับก็น่าจะเป็นของแท้นะเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับดูสีกันนะ ดูสีแล้ว แหมน่าจะเป็นของแท้แน่นอนแล้วครับผม นี่ครับดูจากสีแล้วนะครับ สีนี่ก็น่าจะเป็นของแท้แน่นอนนะครับไม่น่าจะมีปัญหาใดๆนะ โอ้โห เป็นภาษาอังกฤษนะครับอุตส่าห์ ไปไล่ล่ามานะครับก็ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆครับวันนี้ ก็ถือว่าเกลือไปนะครับขออุ้ยไปรูดหน้าไพ่ครับรูดหน้าไพ่ไม่ใช่รูดหน้าการ์ดนะครับโอ้โห ก็ถือว่าวันนี้ครับก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมปิกาจูตัวของ 25 ปีภาษาญี่ปุ่นไม่แน่ใจว่าจะลงก่อนหรือหลังนะครับยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอลาไปก่อนครับกับเจ้านี่ครับโอ้โห EVOLVING Skies เหรอครับผมแหม Sword and Shield ใช่ไหมSword and Shield <laughs> ก็เกลือไปนะครับผมเดี๋ยวรอบหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับผมขออนุญาตไปตรวจลอตเตอรี่ก่อนนะ <laughs> จะได้ซื้อใหม่นะครับผมสวัสดีครับ